สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกม พรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์นะครับที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับที่เชลซี โอ้โห พลิกกลับมาชนะได้ครับ บุกชนะแมนซิตี้ได้นะครับ 2-1 ครับ จากประตูชัยในภาพเลยครับ มาร์กอส อลองโซนะครับ ยิงนาที 90+1 แล้วนาที 91 นะครับ ก็คือโอ้โหเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ต่อจากเรอัลมาดริดเลยนะครับ อันนี้แบบ คือเหมือนพลิกกลับมาแล้วเพราะว่าโดนนำไปก่อนนะครับในครึ่งแรกแล้วก็เกือบโดน 2-0 ได้ซ้ำนะครับจาก ลูกจุดโทษนะแต่อากัวโรยิงไม่เข้านะครับผมคือยิงเหนือชั้นนะชิปนะครับยิงชิปได้ข้ามผู้รักษาประตูเข้ากลางประตูนะแต่เมนดี้ไม่หลงแล้วก็ใช้มือเดียวรับบอลไว้เลยนะครับผม ก็ถือว่าโชคร้ายจริงๆแล้วเป๊ปหัวเสียมาครับไม่ได้จุดโทษนะในช่วงครึ่งหลังนะ จังหวะลาฮิมสเตอร์ลิงปะทะกับทางเคอร์ซูมานะครับผม โอเคเราไป ดูรูปเกมกันครับในครึ่งแรกนะ สรุปโดยรวมนะครับในเกมในครึ่งแรกนะครับผม เป็นครึ่งแรกที่เชลซีเล่นกลางๆไม่ได้โดดเด่นนะครับกลายเป็นแมนซิตี้ที่ จังหวะเข้าทำอะไรคมกว่านิดนึงอ่ะแบบจ่ายทะลุช่องดีเล่นบอลกับพื้นภาคพื้นดินบอลไดเรกอะไรดีกว่านะครับผม จนเชลซีต้องไปตั้งรับนะครับผมอย่างที่พูดไปอย่างช่วง before the match ก็คือแบบ เชลซีจะน่าจะตั้งรับนะครับผมน่าจะแมนซิตี้จะครองบอลเยอะกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นไปตามนั้นอย่างที่ผม คิดไว้เลยนะครับผมแต่ว่าการจัดทัพนี่ เซอร์ไพรส์นิดหนึ่งนะครับผมที่ใช้บิลลี่กิลมอร์ยืนคู่กับกองเต้นะครับผม แล้วก็ผมก็เอะใจตรงที่ว่าฮาคิมซีเยตมาดูเขาอีกวันเนี้ยอีกเกมหนึ่งอะ ไม่รู้เป็นไรนะครับที่ซีเยตเวลาเจอกับแมนซิตี้แล้วแบบตั้งแต่เกม FA คัพแล้ว รู้สึกจะเล่นดีกว่าเจอทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่รู้เป็นไรนะความรู้สึกผมนะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า ผมรู้สึกอย่างจริงๆอ่ะเขาแบบพอเวลาเจอทีมอื่นบางทีเจอคู่แข่งเข้าประกบติดอย่างเงี้ยบางทีเขาก็แบบเสียบอลง่ายๆเองแล้วแบบล้มไปด้วยแบบการปะทะอะไรต่างๆคู่ สู้กับคู่แข่งอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่วันเนี้ย ทั้งชั้นเชิงหลอกบอลอะไรอย่างเงี้ย นะครับจะหลอกส่งหรือจะเปิดอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ดูแบบดูเนียนตานิดนึงอ่ะนะครับผมคือตัวเขาเลยอ่ะที่แบบเล่นยาแจกอ่ะเล่นแบบนั้นอ่ะนะครับผมวันนี้โดดเด่นนะสำหรับฮาคิมซีเยตน่าจะให้ Man of the Match ได้นะครับแล้วก็ทำประตูตีเสมอให้เราด้วยนะครับผมโอเคในครึ่งแรกอย่างที่เห็นนะครับคือ มันมีไคลแม็กซ์ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกเนี่ยเวลามันช้าจริงๆนะเวลานะผมนั่งดูไปวันนี้แบบเวลามันช้าจริงๆอ่ะแบบ คือเกมกับมาดริดที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกอ่ะรู้สึกความรู้สึกแบบเวลามันเร็วมากแต่เกมกับ ทางแมนซิตี้กลายเป็นว่าทำไมมันแบบความรู้สึกทำไมเวลามันช้าเหลือเกินนะครับผมผ่านไปช้าจริงๆจนมานาที44ครับ จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับ เป็นบอลเปิดนะครับจากแดนหลังของแมนซิตี้เปิดขึ้นมานะครับผมให้คือเขาเห็นแล้วกาเบรียลเชซุสเขาจะวิ่ง น่าจะเป็นดีอาร์สมั้งครับไม่แน่ใจนะหรือจูเอาคานเซโลผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็ถ้าผิดขออภัยนะ เปิดขึ้นมาครับ แล้วคริสเตนเซนกับทางกาเบรียลเชซุสแย่งฉกกันฉกบอลนะครับแต่ว่า กลายเป็นคริสเตนเซนเสียเหลี่ยมไปนิดหนึ่งนะครับผม มีมือนะมีมือที่ดูจังหวะภาพช้าอะไรต่างๆนะครับผมมันมีมือนิดนึงอ่ะนะครับผมมือไปคล้ายๆแบบ มีปะทะนิดนึงอ่ะแล้วทำให้คริสเตนเซนเสียจังหวะไปนิดนึงอ่ะนะครับแล้วก็ ลากเข้าไป ส่งเข้ากลางก็คือกูเนเกโรเขาจับแบบจับบอลลั่นไปนิดนึงแล้วนะแบบเลยตัวไปแล้วคือตามจริงถ้า เขาเป็นสัญชาตญาณจริงๆแบบเมื่อก่อนนะผมว่าเขายิงจังหวะแรกไปเลยนะแต่ทีนี้เขาจับบอลแล้วบอลมันยาวไปนะแต่ว่า ลาฮิมสเตอร์ลิง มาเก็บตกได้ครับวิ่ง เร็วกว่าลีสเจมส์นะครับแล้วก็แปเข้าไป นำ 1-0 ในครึ่งแรก แล้วตอนนั้นน่ะพอคริสเตนเซนล้มลงไป ปฐมพยาบาลข้างสนามเลยครับคือทำให้เชลซีเล่นเหลือ10คน แล้วสมาธิไม่รู้มันเสียหรือยังไงไม่รู้นะมันรวนๆเนี่ยมันเหลือรูดิเกอร์กับทางอัสปริเกต้ายืนกันอ่ะ2คนนะครับ กองเต้ลงมาเสริมนิดนึงแต่ว่า มันสมาธิมันเสียไงไม่รู้มันรวนๆนะครับก็ เสียบอลนะครับผมคือ เปิดขึ้นมาแล้วทางแมนซิตี้เขาตัดได้การสนามมงสวนขึ้นมาแล้ว ทางกาเบรียลเชซุสก็เก็บบอลได้แล้วเขาก็ ลากไปแล้วแบบ ส่งให้ทางกาบขวาเขาอะนะครับผมไปทางขวาเขาอะนะแล้วก็ ตบเข้าคือแบบให้เฟอร์รานโตเรสคือจ่ายทะลุช่องไปลงริมประตูเชลซีแล้วทางขวามือ ให้เฟอร์รานโตเรสนะผมจะไม่ผิดนะครับแล้วก็ เปิดเข้ากลางมา คือกุลกับเชซุสก็อยู่แถวๆนั้นแหละครับแล้วก็แบบ เชซุสได้บอลแล้วกิลมอร์เขาวิ่งมาประกบด้วยนะครับผมแบบ มีคล้ายๆแบบปะทะด้านหลังอ่ะนิดนึงอ่ะนะครับผมคือ ตัวเชซุสเองมาอยู่ด้านหน้าแล้วครับ คือมันถ้าดูจริงๆอ่ะเจตนามันชัดนะครับแบบ เขาต้องการบุ้งล้มจุดโทษแน่ นะครับผมก็รอให้กิลมอร์มากระแทกหรืออะไรต่างโดนปะทะเขาข้างหลังแค่นั้นเองแล้วเขาเตรียมตัวล้มแล้วนะครับผมจังหวะนั้น ก็ แอนโทนีเทเลอร์เขาเป่าปี๊ดเป็นจุดโทษเลยไม่ดู VAR ด้วยนะครับไม่ดูเช็คอีกทีคือเป่าเลยนะครับเป็นจุดโทษของแมนซิตี้คือเชลซีถ้าลูกนั้นเข้าไปจบเลยครับเกมเนี้ยนะครับผมแล้วก็เสียคริสเตนเซ่นไปด้วยนะครับก็สุดท้ายแล้วคริสเตนเซ่นไม่ไหวก็ส่ง ทางเคิร์ซูมาลงมาแทนนะครับผมเปลี่ยนตัวสำรองลงมา ก่อนจะจบครึ่งแรกนะ พอจุดโทษปุ๊บ อเกโรรับหน้าที่สังหารเองครับ คนที่ยิงเชลซีมาตลอดนะครับชอบยิงเชลซียิงไป10ประตูแล้วนะครับก็อย่างที่ผู้บรรยายเขาพูดไปครับสถิติของเขา เวลาเจอเชลซียิงไป10ประตูแล้ว ลุกขึ้นมาคือไม่ได้ลุกครับขออภัยนะคือมารับหน้าที่สังหารเองหยิบลูกบอลมาก็มาวางแล้วมายิงเองนะครับผม คือ จังหวะนั้น คือแฟนเชลซียังไงก็แบบถ้าเข้าไปก็คือจบแน่ครับแมนซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยทันทีอย่างเป็นทางการ แต่แล้ว กุนเนเกโรเขาพลาดครับ เขาจะพยายามยิงชิปอ่ะ ให้ข้ามผู้รักษาประตูยิงเหนือชั้นอ่ะให้ผู้รักษาประตูล้มไปอีกทางนึงแล้วบอลมันเข้ากลางประตูบอลชิปข้ามผู้รักษาประตูเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ เมนดี้เขาไม่ล้มครับคือไม่ได้ล้มไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไป แล้วบอลก็ค่อยๆย้อยแล้วก็ใช้มือข้างเดียวรับนะมือซ้ายเขาข้างเดียวรับมือไว้รับบอลไว้ ก็เลย ทำให้แมนซิตี้พลาดโอกาส 2-0 แล้ว ภาพถ่ายทอดสดเขาไป ถ่ายที่เป๊ปเลยครับ <laughs> คือภาพเขาเดินหันหลังกลับไปที่ซุ้มหน้าสำรองเลยแบบ คือหน้าเขาเนี่ยเสียดายเลยนะครับผมสำหรับลูกนั้นอะ ที่ไม่ได้ 2-0 ก็ครึ่งหลังจะได้สบายเลยครับเชลซีน่าจะกลับมาไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับผมคือเขาเสียดายลูกนั้นจริงๆนะก็เลย จบครึ่งแรกนำแค่ลูกเดียวครับทำให้เชลซีเหมือนแบบ ผมว่าโมเมนตัมกลับมาคล้ายๆเกมกับที่ยุคคอนเต้ที่บุกชนะ 3-1 อ่ะนะครับผมคล้ายๆนะแต่ว่ามัน รูปเกมอะไรต่างๆมันไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะครับผมไม่ใช่แบบรูปแบบคอนเต้นะ แล้วก็แมนซิตี้ พอมาเล่นครึ่งหลังแมนซิตี้กับเชลซีครั้งนึงมาเล่นครึ่งหลังเชลซีครองบอลครับหลังจากนั้น กลายเป็นว่าครึ่งหลังเป็นครึ่งของเชลซีแทบจะเกือบ 80% เลย เล่นมาจนถึงนาที 63 นะครับ ซีเยตยิงตีเสมอได้เป็นจังหวะที่ เลี้ยงตัดเข้าไปครับคือ จุดเริ่มต้นก็อัสปริเวต้านะครับผมหลุดไปทางขวาก็คือแบบ คือเบิ้ลบอลกันนะครับคือผมไม่แน่ใจนะคือพูลิสิตเลี้ยงไป นะครับผมส่งให้ซีเยตส่งคืนพูลิสิตบังนะครับ คือเอาตัวบังไม่ให้อาเก้เข้าถึงบอลอ่ะ แบบบังพิงบอลแล้วก็ ใช้บอลใช้เท้าขวาส่งบอลไปทางขวาให้อัสปริเกต้า เปิด ตัดหลังเข้ามาทุกทีถ้าเปิดก็เปิดยัดไปอะไรเงี้ยให้หรือเสาไกลหรือตรงกลางประตูแต่เลือกเปิด ย้อนหลังครับย้อนหลังมานิดหนึ่ง ผ่านโรดี้ไปนิดหนึ่งโหโรดี้เกือบสกัดได้นะลูกนั้นมาถึงเท้าฮาคิมซีเยตพอดีซีเยตก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปบอลก็มีน้ำหนักพอประมาณนะแต่ไม่ได้แบบว่าแรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่ายิงมุมเลยครับ เอเดอร์ซอนปัดไม่พ้นก็เสียบมุมเข้าไปตีเสมอในนาที63นะครับก็ พอตีเสมอปุ๊บกลับมาได้โอ้โหโล่งกันเลยครับแบบเชลซีโอเคไม่แพ้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ทูเคิลพักนะครับเอากองเต้ออกส่งจอร์จินโญ่ลงมาแทนนะครับนาที68พอเกมเป็นรองครับเป๊ปทนไม่ไหวครับเอาโฟเดนกับอีคายกุนโดกันลงมาแทนแล้วแทนอาเกโรกับเฟอร์รานตอเรส เชลซีก็เปลี่ยนเหมือนกันครับให้หลัง5นาทีเอาฮาคิมซีเยตออก วันนี้โดดเด่นนะครับน่าจะเป็น Man of the Match ตามจริงผมคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนน่าจะเอาพูลิซิชออกที่วันนี้ไม่ใช่เป็นวันเขาเลยล้มบ่อยแล้วก็ถูกจูเอากันเซโลสกัดบ่อยมากนะครับ แต่พอ เอาซีเยตออกคารามาสันโรดอลงมาพูลิซิชก็โอเคเล่นแบบยกระดับตัวเองดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับผม กลายเป็นว่าโอดอยผมพูดตั้งแต่ช่วงยุคแลมพาร์ดแล้วนะครับ โอดอยเนี่ยเวลาลงเล่นตัวจริงเนี่ยเขาจะเล่นไม่ค่อยดีครับ ไม่รู้เป็นไรแต่พอเล่นเป็นตัวสำรองเกมเนี่ยชัดเจนเลยครับคือแฟนเชลซีน่าจะได้เห็นทุกคนครับชัดเจนเลยครับว่าวันเนี้ยพอโอดอยลงตัวสำรอง เด่นมากครับ มี พอลงมาปุ๊บทางแมนซิตี้ก็เปลี่ยนเอาซินเชนโก้ลงมาแทนเมนดี้ที่วันนี้เมนดี้โดนลิสเจมเผาเครื่องเลยนะครับทางขวาเนี่ยปะทะกันนะครับผมแบ็กซ้ายของแมนซิตี้แบ็กขวาของทางเชลซีวิงแบ็กขวาของเชลซี ลิสเจมเอาอยู่เลยครับครึ่งหลังครึ่งแรกอาจจะมีจ่ายบอลเสียบ้างไม่ดีมาแต่ครึ่งหลังอ่ะโอ้โห เผาเมนดี้เลยครับมีอยู่ลูกนึงที่ลากเองอ่ะแตะบอลมาข้างหน้าแล้วก็ใช้ความเร็ววิ่งกระชากหนีเมนดี้โอ้โหลูกนั้นสุดยอดแล้วจ่าย ให้โอดอแล้วยิงลูกนั้นล้ำหน้าไปนะครับผม โอดอยิงได้แวร์เนอร์ก็ยิงได้วันนี้ครึ่งแรกก็ยิงได้แต่ล้ำหน้าเยอะนะครับแต่ความขยันของเขาก็ยกประโยชน์ตรงนั้นไปให้7ไปเลยครับสำหรับติโมแวร์เนอร์ความขยันเขา ผมไม่ตำหนิเขาแล้วครับหลังจากเนี้ยเพราะว่าความขยันเขาตรงนี้ครับ เอามาทดแทน ทีมอื่นเขาจะว่าสากอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรครับแต่เขาใส่เสื้อเชลซีเขาอยู่สโมสรเชลซี ผมไม่ว่าเขาครับวันไหนไม่ใช่ว่าเขาก็ต้องทำใจแต่วันไหนเขาขยันแล้วแอสซิสต์ได้ ก็ ต้องชื่นชมเขาในจุดตรงนั้นนะครับผม สเตอร์ลิงไอ้ลูกจังหวะจุดโทษครับก็ก่อนที่จะได้ประตูของเชลซีนาที91ช่วง85หลังจากนั้นที่ผมบอกไป พอได้ฮาคิมซีเยตยิงปุ๊บหลังจากนั้นให้หลังจนถึงนาที85เป็นเกมของเชลซีแต่พอหลังจากนั้น85ปุ๊บ แมนซิตี้บุกใส่เชลซีบ้างแล้ว บอล direct ครับเปิดบอลทะลุช่องเปิดบอลยาวบ้างอะไรเงี้ยให้วิ่งแข่งกันเชลซีก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับรูดิเกอร์เปิดไปอลองโซยิง ยกข้ามจะข้ามอเลซอนแต่ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับแมนซิตี้ก็เล่นบอล direct อย่างเงี้ยเปิดบอลทะลุช่องบ้างเปิดบอลยาวบ้างวิ่งแข่งใช้ความเร็วนะครับผมว่าวันนี้ซูมาเอาสเตอร์ลิงไม่ค่อยอยู่แต่เขามาแก้ตัวได้ตรงที่สกัด ลูกนั้นจังหวะยิงแล้วก็อีกลูกหนึ่งที่เป๊ปอยาก น่าจะเป็นจุดโทษ หัวเสียไปจังหวะนั้นนะครับผมแต่ไม่ได้จุดโทษนะครับผม คือซูมาเขาไม่ได้เจตนาที่จะ แบบเตะหรืออะไรเงี้ยก็ชัดเจนไปนะครับผมไม่ได้จุดโทษจนมาถึงนาที91อย่างที่เห็นครับ เป็นบอลจังหวะที่โอดอยครับ นึกยังไงไม่รู้กระชากเลยครับโดนแมนซิตี้ตรงนั้นน่ะมีนักเตะแมนซิตี้ลายล้อมเลยนะครับแต่ว่าโอดอยกระชากไปครับ แล้วก็เปิดไป ทางขวานะครับเห็นติโมแวนเนอร์วิ่งก็เปิดเลยครับติโมแวนเนอร์หลุดไปทางขวานะครับโอดอยเขาวิ่งเข้ามาข้างในตามสูตรฟุตบอลเทคนิค basic ล้วนๆเลยนะครับ กระชากเข้าคือส่งบอลออกข้างตัวเองต้องเข้าไปข้างในนะครับตามที่วิ่งตามตำแหน่งเลยติโมแวนเนอร์รับบอลปุ๊บแล้วก็ เปิดเข้ามาตรงกลางกลายเป็นว่าคนที่ได้ยิงคือมาโกลงโซ่ยิงเดียไม่ดีด้วยนะแต่ว่าเป็นกลายเป็นดีครับบอลข้ามไอเดอร์ซอนเข้าไป2-0นะครับทำให้เชลซีได้ประตูชัยไปครับทดแค่3นาทีแต่บวกลบ1นาทีนะเพราะว่าได้ประตูก็บวกลบไป หลังจากนั้นแมนซิตี้ก็พยายามบุกแต่ว่าไม่ทันนะครับผม กลายเป็นเชลซีที่เป็นฝ่ายชนะไป2-0นะครับก็ โอ้โหเป็นเกมที่เชลซีได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ต่อจากเรอัลมาดริดเลยนะครับนักเตะทุกคนผมให้เครดิตหมดเลยครับกิลมอร์ พลาดไอ้จังหวะจุดโทษลูกนั้นไปก็เป็นประสบการณ์ไปแต่โดยรวมเขาทำได้ดีแล้วครับไม่เป็นภาระให้กับรุ่นพี่ในทีมส่วนคริสเตนเซ่นพลาดจังหวะนั้นไปก็ไม่ต้องตำหนิอะไรเขานะครับแม้ ถ้าวันนี้ทีมแพ้ผมก็ไม่ตำหนิเขานะในจังหวะนั้นนะครับผมเพราะว่าเขาก็ เป็นตัว support ที่ดีสำหรับตำแหน่งของเตียโกซิลวาอะไรนี้ก็ต้องให้เครดิตเข้าไปนะครับผม ถึงแม้จะเป็นกองหลังที่เล่นแบบอาจจะไม่ได้ดุดันมากเหมือนกองหลังคนอื่นๆอย่างรูดิเกอร์อย่างเงี้ยโอ้โหเข้าดุดันมากเลยครับวันนี้ทั้งใส่ เฟอร์รานตอเรสหรือใครก็แล้วแต่จวนคาซิโร่เงี้ยคือแบบเข้าประกบแบบไอ้นี่เลยนะครับผมดุดันอ่ะ อัสปิลิกต้าเช่นกันปะทะกับทางราฮิมสเตอร์ลิงอ่ะดุดันแต่ว่าคริสเตนเซ่นไม่ได้เป็นกองหลังประมาณนั้นนะครับผมก็ให้เครดิตไปวันนี้สำหรับผม Man of the Match น่าจะเป็น ให้ฮาคิมซีเยตนะไม่ใช่น่าจะเป็นให้ฮาคิมซีเยตนะครับผม ส่วนแวนเนอร์ความขยันเขานะครับผมวันนี้ก็ไม่มีดวงของเขาในเรื่องการยิงประตูส่วนพูลิสิตก็ ให้7ได้นะครับผมนะเพราะว่ายกระดับได้ในช่วงท้ายเกมนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม ที่จบไป90นาทีรายชื่อครับอย่างที่ก็ไล่อีกครั้งนะครับก็โกเป็นเมนดี้ครับแนวรับ3คนก็กองหลัง3คนอัสปิเกต้าคริสเตนเซนดูดิเกอร์ วิงแบ็กขวาเป็นลิสเจมวิงแบ็กซ้ายเป็นอลองโซนะครับตรงกลางเป็นเลกิลมอร์กับเอ็งโกโลกองเต้ แนวรุกพูลิสิตซีเยตหน้าเป้าเป็นติโมแวนเนอร์นะครับผม สถิติครับเนี่ยครับคือเชลซีมาครองบอลเยอะกว่าในช่วงครึ่งหลังอย่างที่พูดไปครับครึ่งหลังเชลซีครองบอลครองเกมได้ดีกว่าแมนซิตี้นะครับผมก็โอกาสยิงของเราครับ12 ครั้งเข้ากรอบ 5 สัมผัสบอลไป713 ครั้งครับผ่านบอล553 ครั้งนะครับผมมากกว่าแมนซิตี้นะครับผมก็โหเป็นตัวเลขเป็นสถิติที่ ดูดีเลยนะครับผมเวลาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่อันนี้คือภาคแรกครับ ยังไม่ใช่บทสรุปภาค 2 ผมว่า นักเตะเขาจะฟูกันเชลซีก็จะฟูเช่นกันนะครับผมนะตอนนี้เป็นสถิติทั้งหมดนะครับผมยังไงก็ ติดตามกันต่อไปครับ ในฤดูกาลนี้เราเหลืออีก5เกมนะครับผมนะเดี๋ยวดูสถิตินิดนึงครับสรุปนิดนึงครับก็ครองบอล50นะครับ.8 ยิง12เข้ากรอบ5สัมผัสบอลไป713ครั้ง ผ่านบอล553ครั้งนะครับผมก็ประมาณนี้ อีก5เกมนะครับซีซั่นนี้จบลงเชลซีจะ ได้ดับเบิลแชมป์หรือเปล่านะครับหลายคนหวังอย่างนั้นเลยนะครับผมเองก็หวังว่าจะได้ดับเบิลแชมป์นะครับผม ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปวันนี้ให้เครดิตนักเตะทุกคนครับ นะตั้งแต่โกยันกองหน้านะครับผมยังไงก็ติดตามกันต่อไป ฉลองได้จบวันนี้นะครับและหลังจากนั้นสมาธิต้องไปอยู่กับเกมอาร์เซนอลแล้วเพราะเราต้องเล่นกลางสัปดาห์นะครับเจอกับอาร์เซนอลลอนดอนดาร์บี้นะครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมก่อนจะเล่นรอบชิงกับเลสเตอร์ซิตี้ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับผมยังไงก็ ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปครับฉลองทีเดียวคือสิ้นสุดฤดูกาลครับว่าเราจะจบลงยังไงครับในซีซั่นนี้ครับก็ ในช่วง AfterTheMatch ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมก็อยากถึง1,000 sub เร็วๆเหมือนกันนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีก ช่องทางหนึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกมุมมองหนึ่งสำหรับแฟนเชลซีทุกๆคนครับยังไงช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ